รีวิวมังงะสูญสิ้นความเป็นคน Ningen Shikkaku มังงะเรื่องนี้ดัดแปลงจากวรรณกรรมอมตะของโอซามุดาไซที่เล่าถึงการล่มสลายของโยโชที่เกิดมาพร้อมความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะเป็นมนุษย์ แต่พอได้อยู่ในมือของนักวาดระดับอัจฉริยะอย่าง JunjiIto หรืออุซามารุฟุรุยะ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าชีวิต แต่มันกลายเป็นฝันร้ายในรูปแบบภาพ ภาพวาดค่อยๆดึงเราลงไปในหลุมดำของจิตใจตัวละคร ยิ่งอ่าน ยิ่งรู้สึกเหมือนความเป็นมนุษย์ในตัวเองก็ถูกบีบให้บางลง จุดเด่นที่ทำให้ Ningen Shikkaku หลอนลึกกว่ามังงะทั่วไป หนึ่ง คือความสยองที่เกิดจากจิตใจของมนุษย์ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นความกลัวที่เกิดจากภายในของตัวเอง ความกลัวการถูกปฏิเสธ ความรู้สึกไร้ค่า และความพยายามหลอกคนอื่นว่าตัวเองโอเค มันทำให้คนอ่านรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของโยโชคนเดียว แต่มาสะท้อนส่วนที่มืดที่สุดในหัวใจของทุกคน สอง งานภาพของอาจารย์ JunjiIto เวอร์ชันของอาจารย์จุนจิ จะมีความหลอนแบบจิตแตก เส้นหนัก หน้าเบี้ยว ตาโปน คือหลอนแบบสยองขวัญจิตวิญญาณล่มสลาย ส่วนเวอร์ชันฟุรุยะเป็นแนวโมเดิร์นดิบ และสื่ออารมณ์ซึมเศร้าได้เจ็บลึกทั้งสองแบบ ตีความแตกต่างแต่บาดหัวใจพอกัน ถ้าเพื่อนๆชอบความหลอนทางจิต เนื้อเรื่องที่พาเราจมดิ่ง ความโศกเศร้าที่สวยงาม สัญลักษณ์ซ่อนความหมาย นี่คือเรื่องที่ต้องอ่านให้ได้ และมันก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่าครีเอเตอร์สาย dark ลึกลับ สร้างคอนเทนต์แนวหลอนขวัญผวาได้อีกด้วย ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป